เรียนเชิญด้านหน้า
คณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จัดพิธีไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2568 วันที่ 14 สิงหาคม 2568 ที่ห้องประชุมชั้น 4 อาคารวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์กรรณิกา พุ่มทอง คณบดีคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก เป็นประธานในพิธีไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2568 คณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยมีรองคณบดี คณาจารย์ นักศึกษา คณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเข้าร่วมในพิธี พิธีไหว้ครูแพทย์แผนไทยประกอบด้วยพิธีอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นมงคลยิ่ง มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยมีการจัดกิจกรรมบวงสรวงบรมครู หมอชีวกะโกมารภัจจ์ และพิธีไหว้ครูเป็นการแสดงความเคารพบูรพาจารย์และอาจารย์ เป็นวัฒนธรรมไทยและขนบธรรมเนียมอันดีงาม มีกิริยามารยาทสัมมาคารวะ โน้มน้าวจิตใจมนุษย์ให้รักษาคุณงามความดี ประกาศความผูกพันระหว่างครูกับศิษย์ที่มั่นคงยาวนานตลอดไป การจัดกิจกรรมไหว้ครูของคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก มีพิธีที่สำคัญคือพิธีรับมอบตัวศิษย์ให้กับนักศึกษาใหม่ชั้นปีที่ 1 และพิธีครอบครูแพทย์แผนไทยให้กับศิษย์เก่าที่สำเร็จการศึกษาด้านการแพทย์แผนไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี พิธีมอบเสื้อกราวให้กับนักศึกษาชั้นปีที่ 3 หลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต เพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมที่จะอุทิศตนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย โดยใช้ความรู้ความสามารถของตนเองในการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างเต็มความสามารถ และพิธีมอบเสื้อกราวและเสื้อปฏิบัติการให้กับนักศึกษาชั้นปีที่ 2 หลักสูตรวิทยาศาสตร์ความงามและสุขภาพ
อีกวิริยะ
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีรับมอบตัวศิษย์และมอบเกียรติตราสัญลักษณ์สำหรับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาการแพทย์แผนไทยครับ